PraKaI has Gaming.
สวัสดีครับผมตอนนี้ผม PraKaI นะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวปืนของผมนะครับเห็นคนถามกันมาเยอะมากเลยว่าปืนของพี่คืออะไรนะครับผมปืนของผมคือ เอ็ม เค สิบแปด นะครับผม mod หนึ่งนะครับอันนี้เป็นปืนงานไลท์ไม่ต้องถามนะเป็นปืน custom ทั้งกระบอกนะครับคือขึ้นมานะครับผมก็หลังจากไปแต่งมาแล้วนะครับโดยร้าน เอ ที บี บี Gun Shop นะครับขอขอบคุณมากนะครับส่วนถ้าอยากจะติดต่อแต่งก็สามารถมีอยู่บนวิดีโอเลยนะครับผมโอเควันนี้เราจะมารีวิวยิงให้ดูคร่าวๆนะครับคือเขาบอกว่ามันสามารถลากหมดแม็กได้โดยไม่พังนะครับโอเคแล้วก็จะมาลองดูกันโอเคเนี่ย semi นะฮะเดี๋ยวเราจะเอาแม็กใส่ก่อนโอเคเปิด dot แป๊บ dot แม่งน็อต dot คลายเลยครับผมนะฮะเขาบอกว่ามันลากได้โอเคนะครับผมวันนี้เป็นรีวิวคร่าวๆเฉยๆนะครับผมโอเคถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อพี่เขาได้เลยโอเคคลิปนี้สั้นๆครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย